สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณบึงสีไฟ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะ เดินทางมาตรวจดูพื้นที่เพื่อทำการก่อสร้างเป็นพื้นที่รับน้ำของจังหวัดพิจิตร โดยมีนายสุวิทย์ วัชโรทยางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ได้รายงานแผนการจัดทำพื้นที่รับน้ำในจังหวัดพิจิตร มีอยู่สามระยะด้วยกันคือ ในระยะแรกระยะเร่งด่วน โดยจังหวัดพิจิตรจัดเตรียมพื้นที่รับน้ำไว้ทั้งหมด แปด อำเภอ จำนวน สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ไร่ สามารถเก็บน้ำได้จำนวน เจ็ดร้อย ล้านคิว ในระยะที่สองจะทำการขุดลอกลำคลอง หนองน้ำ และบึงธรรมชาติต่างๆ ที่มีขนาด หนึ่งร้อย ไร่ขึ้นไป จนถึง หนึ่งพัน ไร่ จำนวน สิบสาม แห่ง เพื่อเป็นแก้มลิง ใช้งบประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนระยะที่สามจะทำการขุดลอกบึงสีไฟ ซึ่งเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่อันดับสามของประเทศ ที่มีเนื้อที่อยู่กว่า ห้าพันสามร้อย ไร่ โดยทำการขุดลอกเนื้อที่บึงสีไฟ แต่จะไม่ให้กระทบพื้นที่ชุ่มน้ำหรือระบบนิเวศ โดยขุดให้มีความลึก สี่ถึงหก เมตร ซึ่งได้ทำการศึกษาผลกระทบต่อประชาชนและระบบนิเวศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้จะใช้งบประมาณทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท จะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในฤดูน้ำหลาก และช่วยแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงน้ำแล้งได้อย่างยั่งยืน นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะ เห็นด้วยกับโครงการที่จังหวัดพิจิตรได้ทำแผนเสนอมา อย่างไรก็ตามให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรสรุปโครงการและงบประมาณต่างๆ เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาอนุมัติงบประมาณต่อไป โดยให้ดำเนินการเร่งด่วนเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งทุกโครงการจะไม่ให้กระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชน ตามเป้าหมายเร่งแก้ไขปัญหาพื้นที่รับน้ำ อีกทั้งทุกโครงการจะให้มีการแบ่งงานเพื่อรับผิดชอบ จะได้ทำงานให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรจัดทำแผนฟื้นฟูความเสียหายผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมา เพื่อดำเนินการให้รวดเร็วและมุ่งเน้นประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ ชาญพงษ์พุ่มพึกษ์ถ่ายภาพ คณะกิจมัชฌิมา รายงาน
สื่อมวลชนเปิดยาวนิดนึงพี่เปิดยาวนิดนึงเปิดยาวนิดนึงประมาณสักสองเมตรแล้วถ่ายได้
ใช่ ผมนายสุวิทย์ วัชโรทยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร
น้ำและพันไม้น้ำนานาชนิดณบึงแห่งนี้ ทำให้แต่ละปีมีนก
เจ้าท่าได้ช่วยกันสำรวจในเรื่องของบึงสีไฟแล้วก็วางโครงการระยะยาวนะครับนะฮะก็ขออนุญาตนำเสนอด้วย
ระบบนิเวศวิทยาที่สมบูรณ์และความหลากหลายทางชีวภาพสูงทั้งพันธุ์พืชจนกลายเป็นบึงปิดส่งผลต่อปริมาณและคุณภาพน้ำที่
ส่วนที่หนึ่งก็คือบึงน้ำขนาดใหญ่เกินกว่าร้อยไร่มีทั้งหมดสามสิบสี่โครงก็คือเฉพาะบึงสีไฟนะฮะซึ่งตรงนี้นอกจากจะเป็นในเรื่องของเฉพาะหน้าแล้วก็จะวางโครงการระยะยาวครับท่านครับเพราะว่าจำเป็นต้องให้ทาง
ค่ะ แบบนี้ ก็เรียนพี่น้องชาวพิจิตรว่าจริงๆแล้วตลอดเวลาคณะกรรมการเราทำงานเราก็เห็นค่ะแล้วก็ที่ผ่านมาอุทกภัยปีที่ผ่านมารู้ว่าจังหวัดพิจิตรต้องเรียกว่าท่วมทั้งเมืองแล้วก็ท่วมนานที่สุดเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเราเจ็บปวดใจนะคะก็ดีใจที่มีโครงการนี้เพราะว่าเราเองเนี่ยจริงๆแล้วตามแผนนะคะที่เรามีงบเร่งด่วน เราก็มีการจัดสรรงบประมาณให้กับ